อันนี้ข้าวที่เขาเอามาอัดเป็นทีเกรดดี
อันนี้ข้าวไก่ที่เขาใส่ถุงขายอ่ะ
ข้าวอะไรนะไปลงเร็วอยู่นะ
เตรียมถังก็เปลี่ยนเตรียมถังก็เปลี่ยนเตรียมถัง
ตัวที่มันขี้ตม
หมดแล้วไปแป๊บเดียว อ่ะไม่ใช่แต่อนุนปนแล้วเนี่ย อ่ะ อันนี้ก็มันก็จะเป็นข้าวลีบเงี้ยไม่มีเม็ดนะ
อ๋อเดี๋ยวพี่ให้พ่อดู
ที่มันดูดออกมาจะเป็นข้าวลีบเงี้ย
เข้าครึ่งเม็ด
ไม่ใช่ครึ่งเม็ดข้าวลีบเลยล่ะ
อันนั้นข้าว
ข้าวลีบไม่มีเม็ดเลย
นี่ร่อนแล้ว
เป็นข้าวลีบหมดเลย
ข้าวลีบหมดเลย